สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาประกาศว่าตอนนี้ผมใกล้จะถึง 10,000 ซับอีกครั้งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิป และก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนหรือผู้ติดตามทุกคนที่สนับสนุนผมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็ไปรับชมกันเลย ส่วนในตอนนี้ผมไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยต้อง ล่าช้าไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็เลยทำคลิปแบบว่ายาวๆไว้ให้เลยนะครับ ในตอนนี้ความเร็วของท้องฟ้าแตกสลายก็น่าจะเพียงพอที่จะพ้นระยะปลอดภัยนั่นแล้ว ดีบินต่อไป เอ๊ะเดี๋ยวสิ ทำไมมันถึงหยุดโจมตีกัน นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย ทำไมมันถึงอยู่บนหลังคา แล้วแผนของมันมันตั้งใจจะทำอะไร เฮ้กูเหนื่อยนะ กูบินมาไกลกูก็เหนื่อยเหมือนกัน เอ๊ะ นี่แกเหนื่อยเกินที่จะบินงั้นเหรอ จึ๊บ แทรกเข้าไปในตึก ดูดซึม เอ๊ะทำไมฉันเหมือนกับว่าไม่มีพลังงานในการทำงานเลยนะเนี่ย เอ๊ะทำไมฉันเหนื่อยเนี่ย โอ้ย หลานเอ้ย ทำไมกูปวดหลังเนี่ย อายุยังไม่เกิน30เลย เฮ้เฮ้นั่นสินะ มันต้องการพลังที่แข็งแกร่งในการเอาชนะสายฟ้าสวรรค์ ดังนั้นมันจึงต้องเติมพลังงานให้เต็ม นั่นคงเป็นเหตุผลทางเลือกที่มันทำในเมืองเช่นนี้ เฮ้ย คนในอาคารนั้นจะถูกดูดกลืนจนตาย ฉันจะเป็นคนหยุดแกเองสินะเนี่ย ฉันจะฆ่าแกเมื่อแกอ่อนแอลง เอ๊ะฮะชึบจ้องหน้ากัน จ้องหน้าซึ่งกันและกัน อันนี้ไง กูเตะเข้ากลางไข่เลย โอ้โหเจ็บจิบหาย ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรง อู้จุก นี่ไง กูจับอีกรอบ เอ้ย นี่มันพยายามที่จะจับฉันทุ่มลงพื้นงั้นเหรอเนี่ย ดาบมานี่ เอ้ย เอ้ย ปิดตา กลัว เชี่ยว โอ้ เฮ้ อยู่ได้งั้นเหรอ เจ้านายในตอนนี้ฉันสามารถบินได้แล้ว ห้องห้อง ถึงแม้ว่าผมจะย่อยอาหารนั่นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ตาม แต่ตอนนี้เจ้านายของผมกำลังมีปัญหา ผมไม่สามารถที่จะไม่สนใจได้หรอก แง่กูคำรามกลับ ปิ้วหาชึบหลบได้ ชวบงำ เอ้ยกูเจ็บนะเฮ้ยอย่ามางับหาง นี่ไงเจอหมุนหมุนไปหน่อย ปู หางขาด เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโตมโตมโตม ทำได้ดีมากอยู่ใด แม้ว่า แกจะไม่สามารถเอาชนะมันได้แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะแกได้เช่นกัน ตอนนี้ พลังงานของแกก็กำลังลดลงเรื่อยๆแล้วสินะ ฉันเป็นถึงตัวเอกจะให้อยู่ใดสู้คนเดียวไม่ได้เด็ดขาด ท้องฟ้าแตกสลาย ตั้งท่าไป ชวว ยำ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  เฮือ ชิงคอขาด เฮ้มาดูกันหน่อยสิว่าแกจะมีกี่หัวกันแน่ หัวนั้นคงไม่ใช่สินะงั้นมาตัดอีกสักข้างละกัน เอ๊ะอะไรกันเนี่ย นี่มันคืออะไรกันทำไมฉันติด เอ้ยไอ้หนอนนั่นน่าขยะแขยงชะมัดเลยไอ้นี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ หาชึบฟื้นฟู งำ มันยากมากเลยสำหรับยูไดและฉันที่จะเอาชนะมันได้ เพียงแค่ตัดหัวของมันให้ขาดทั้งหมดเราก็จะสามารถจัดการมันได้แต่ว่าการฟื้นตัวของมันเร็วเกินไป ทั้งระดับและประสบการณ์ต่อสู้ของฉันยังไม่เพียงพอ ฉันไม่สามารถใช้พลังของท้องฟ้าแตกสลายได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้เราได้ใช้ตาพระเจ้าดูว่ามันใช้พลังงานไปเท่าใดทุกการโจมตีจินตนาการได้เลยละว่ามันต้องใช้พลังงานอย่างมากแน่นอน ถ้ามันถึงขั้นวิกฤตแล้วก็ฉันก็จะสามารถเอาผ้าคลุมของฉันกลับคืนมาก่อนที่จะมีพลังแก่นแท้เพียงพอ และสายฟ้าสวรรค์ก็จะตกลงมาดูหน่อยสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฮะชึบชึบเงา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 เฟียวเฟียวบดบดบด ฮะชึบจับไว้เลยพันไว้เลย เฮ้บ้าจริง ฉันอยากจะเอาผ้าคลุมออกมาจริงๆนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลามันยังไม่ถึงจุดวิกฤต ยังไม่พอ เฮ้อยู่ใด คือโดนพัน แฟวโต บินขึ้นเชิบเอ๊ะอะไรกันเนี่ย พลังงานของมันต่ำถึงขั้นวิกฤตแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะบอกลาแกแล้วสินะ ผ้าคลุมกลับคืนมา เอ๊ะอะไรกัน โอ้โดนเต็มๆ ท้องฟ้าปกคลุมเมืองด้านล่าง โอ้ คือกูเจ็บเฮ้ย ในตอนนี้พลังงานของมันน่าจะอยู่เพียงแค่ 30% และ ผ้าคลุมก็ขวางทางเขาและเมืองจนเต็ม เขาไม่สามารถที่จะชนสายฟ้าสวรรค์ได้แน่นอนและการเอาชนะสายฟ้าสวรรค์ก็จะล้มเหลว เอ๊ะอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันตัวใหญ่ขึ้น